ศอกทั้งหมัดใช้ทั้งเตะทั้งเขา
ฮึม วันนี้เราสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นแต่ skin กล้ากัน ผู้กล้า ผู้กล้าหาญ
ห้ามใช้ปืนใช้แต่หมัด
จริงเด
อะดิ
เออ มาเลย กล้า เตรียมตัว
เมื่อกี้เอ็งว่ายังไงอะ
หืม
เมื่อกี้เอ็งว่าอะ
ฮะ ตัวละครก็ว่ายเหรอ
อืม
มันก็เห็นมันว่ายปะ ว่ายน้ำ
ใช้ทั้งศอกทั้งเขาใช้ทั้งหมัดทั้งเตะ
เออ
สุดท้ายเขาแบบ ทำไมในยามจำเป็น
ใช่ใช่เผื่อไม่ไหว
เออ ใช้ทั้งศอกทั้งเขาใช้ทั้งหมัดทั้งเตะ
ทั้งหมัดทั้งเลย ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
โอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช้ทั้งสองทั้งหมัดใช้ทั้งหมัดทั้งเตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ป่ะ อัพ
เดชนะ อ่ะได้ไอสัตว์จำเบอร์ <laughs> ผมผมบอลผมบอลน้องผมบอล
เบอร์ไหน อ้าว อ้าวอ้าว ซ้ำซ้ำเมื่อไหร่พวกกูใช้ปืนอย่างเดียวอะมาดิ
ใช้ทั้งใช้ทั้งศอกทั้งเขา
มึงซ้ำเมื่อไหร่พวกกูใช้แต่ปืนอะกูไม่ใช้หมัดแล้ว
อืมทำให้พวกมันตายใจ
ใช่ใช่อืม ใช้ทั้งสองทั้งมานี่แน่นี่แน่
ตุ้ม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 
ใช้ทั้งสองทั้งมาใช้
กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้ยเหี้ยจิตโอ้ยสัตว์มึงเข้ามึงเข้าไปไม่มีปืนเนี่ยนะ
ใช้ทั้งสองทั้งมา มึงเลือกใช่ไหมนะ
ไม่ใช่กู
ดู เอาเหี้ยชิบหายละ อย่าเลย โอ้ย ขอปืนอื่นด้วยได้ไหม
ใช้ทั้งศอกทั้งเขาใช้ทั้งหมัดทั้งเตะ
กูกูไม่ใช้แล้วปืนใช้แต่หมัดก็ได้วะ
อืม
ใช้ทั้งหมด
อืม คนไทยใช้คนไทยใช้หมัดอ่ะเอ้ยคนไทยใช้ปืนอ่ะเรา
ไอ้ตังโดโดโดนหนึ่งว่ะ
ผมเอาไป
ฮะไอ้ตังมึงเจอเหรอ
เออ
ใช้ทั้งสองทั้งหมัด เรียบร้อยเกาะแตกไปหนึ่งด้านล่างกันหนึ่งตัว เกาะแตก เฮ้ยมาสองเลยว่ะไอ้ตัง เรียบแล้ว
มึงไม่รอดแน่
ใช้ทั้งสองทั้งหมัด ว่ายอาจารย์ลูกลูกตะกั่วคม
โอ้ยเหี้ยได้สั่ง
คมคม
ไฟอยู่ไหมเอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊จะเพิ่งโอ้ย
ลูก
เวลากูจะเจ็น
ยินดีด้วยการต่อยเข้าขวดมาแล้วเข้าร้อยห้าห้าร้อยห้าสิบอะ
ใช้ทางหมอกันกัด
เข้ามา
ใช้ทางสอง
อี
เล่นเอาคอนเทนต์เนี่ย
เออเอาคอนเทนต์คอนเทนต์ แต่แต่แต่ตอนแรกเราจะใช้พวกปืนก่อนจะโอ้ย มึงอย่าคิดว่ามึงจะแช่แข็งคนไทยได้
เดี๋ยวกูเด็กขิดขี้ควายให้มึงดู อื
เดี๋ยวกูแดกไอ้ขินให้ดู
ม
ใช้ทั้งสองทั้งมา โอ้
เอ้ยมันก็ใช้ว่าใช้ทั้งสองทั้งมาใช้ทั้งสองทั้งมาโอ้ยแตกแตก
เอ๊ะ แตกดิ ใช้ทั้งสองทั้งมา เสร็จทุกกูเลย เอ้ยมันจะเลิกปืนไหมดูดิ ปืนอะไรเอ่ยลูกซอง เอ้ยว่าไอ้คนกูว่าไอ้คนหนึ่งอ่ะใช้ปืนเว้ยส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะใช้ทั้งสองทั้งมา
ใช่ ใช่ ใช่ทั้งสองทั้งหมด
มามา เอ๊ะถ้าเราพิมพ์เราสามารถศัตรูจะเห็นไหม
พิมพ์ว่าอะไร
ใช้แต่หมัด เฮ้ยตายคนนึง เอ เอฟ เค เรียบร้อยตายดิ
ใช่ทั้งสองทางมาใช่ทั้งคือทั้งนั้น
ได้แรงนะบน ได้ทั้งสองทั้งมา มาดิมาดิมาดิ มามือมามือ ไม่ตายเมื่อกี้ไม่คน เอ เอฟ เค ว่ากูต่อยหัวมันตายอ่ะ
เล่นเอาคอนเทนต์
เออคอนเทนต์ เล่นเล่นอย่างเงี้ยมาสักสามรอบไปใช้ทั้งสองทั้งหมัดอ่ะ
โอ้ ร้องไห้
เฮ้ยแต่เราก็ไม่เคยชนะด้วยเวยใช้ทั้งสองทั้งหมัดอ่ะ ได้ทั้งสองทั้งมา
มึงไปไหน
จะไปไหนจะไปไหน
ใช้ทั้งสองทั้งวันใช้มูซี่อ่ะ
เออ ให้ทั้งสองทั้งมา ไอ้ตั้งลากหัวคมคม ทำอะไร ระเบิดแฟกด้วยดิ แฟกแบง
ใช่ทั้งสองทั้งมา
ชอบไอ้เหี้ยชอบ คลิปที่พวกกูมีความสุขที่สุดคือตอนที่กูกูใช้ทั้งสองทั้งมา
ใช้ทั้งสองทั้งมาใช้ทั้งหัวทั้งเขา ดีเสิร์ตแน่นอนดูจากทรงอ่ะ เอ้ยมันไม่เลิกว่ะดีแล้ว
ก็ไอ้คนนี้มัน เอ เอฟ เค นั่นไง
อ๋อเอ้ย เอ เอฟ เค แหละ
โอ้ย
ใช่ทั้งสองทั้งมา
ข้างมา
ใช่ทั้งสองทั้งมาใช่ทั้งสองทั้งเขา โอ้ยใช่ทั้งสองทั้งมาโอ้ยชิ
กูเดี๋ยวกูเก็บคน ใช้ทั้งสองทั้งมา มาตกรุ่งเช้าอะ หายอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยว
เอ้ยด้านหลัง มันยิงอะไรวะน่ะ ใช่ทั้งสองทั้งเขาใช่
กูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย
โอ้
ใช่ทั้งสองทั้ง ใช่ทั้งสองทั้งมา
ย่า
เออบูยาเลย
ใช่ทางสองทางมาใช่ทาง
เอ้ย มือสังหารนี่ไง แต่ตั้งไปลุยต่อลุยต่อ
ลุยต้นลุยเลยใช้ทางสองทางมาใช้ทาง
สองข้างมา น่ะเหมือนเหมือนกับเกมมวยมากเลย
ใช้ทาง โอ้จ้าใบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฉี่ก่อน
ใช่ทั้งสองทั้งมา ไอ้ตังเกมแม่งเริ่มแล้ว เกมแม่งเริ่มแล้วไอ้ ไอ้ตังสไน สไน เพื่อนผมกำลังไปฉี่อยู่ตอนนี้ผมกำลังเข้าขั้นวิกฤต ทั้งสองทั้งมา เฮ้ย ไอ้ตังทำไมมึงตายอ่ะ ใช่ทั้งสองทั้งมา ตายแล้วตายแล้วแต่กูก็เก็บไปคนนึงได้เหมือนกันเลยวะ มานี่ มานี่เอ้ย ใช่ทั้งสองทั้งหมัดไม่โดนปะ กูเก็บได้หนึ่งคนในตัง
ตอนเนี้ยเอามาละเอาจริงละ
ทั้งสองทั้งหมัดเหรอ
ยิง ใช้ยิงยิงหนึ่งนะปุ๊บแล้วต่อยเลยนะ
โอเคโอเค เหตุการณ์พวกกูยิงหนึ่งนัดแล้วต่อย
ใช้ทั้งหมัดทั้งใช้สองทั้งหมัด
ใช่ทั้งสองยังกี่โดนหนึ่งที ไปต่อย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 มันต่อยมันต่อยมันต่อยมัน เอ้ย อีกคนนึงนี่นี่นี่โอ้ย ต่อยมันต่อยมัน ใช่ทั้งสองทั้งมา
สับยิงเหรอมึงอะ
เอ้ย
เดี๋ยวให้กูได้ใช้ปืนอื่น คนสวย เอ๊ะชื่อมันโคมงคลนะคนสวย
คนสวยเดี๋ยวกูจะต่อยให้ไม่สวยเลย
ใช่ใช่สวย
เดี๋ยวรู้สึกแปลกๆไหม
ใช่ ใช้ทั้งปืนทั้งหมัด ใช้ทั้งปืนทั้งหมัดแยกมาจากสว่าง
เออใช่ ดูได้ เดี๋ยวกูคอยยิงหลังให้ ยิงโดนยิงโดนยิงโดน มานี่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 มึงเจอหมัดกูหมัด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  โอ้ยไม่โดน
แล้วว่าเราไม่ใช้หมัดแล้วใช้ปืน
ปืน
จำเบอร์จำไว้นะ จำเบอร์หนึ่งไว้เราสมมติเราฆ่า
ฆ่าไม่ให้หมด
ฆ่าฆ่าปุ๊บใช่ไหมเรายิงขึ้นฟ้า
ได้ได้
ตามนี้
เดี๋ยวกูจะไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อล่าง ดิสโก้โอ้ยเฮียเข้าหัว เออนั่นแหละ มาไหมมาไหม ไม่มาไม่มาไม่มา เฮ้ย ปลามาปลากลับใช่ไหมตัง
ใช่ทำสองทั้งวัน
เอ้ยทั้งมา ใช้ทั้งสองทั้งปืนอะไร What the
มันจะหมดนั่นคืออะไรวะ
กลางกลางผิดที่อ่ะเพื่อน
ชิบหายละ
อย่าดีเซิร์ตกูขอร้อง โอ้
ยังดียังดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเลือกมีด
มึงใช้ ใช้ทางสองทางเขาใช้ทางหมัด
ใช่ได้
อื
ไประเบิดแฟต
ม ไป
ใช้ทางสองทาง
ไป
ใช้ทางสองทางเขา อืม
อืม
ผู้ชายอืม
อืมเออ
ถ้าถ้าผู้หญิงถ้าพวกมันถ้าพวกมันได้เป็นผู้หญิงเนี่ยมาเห็นอืมกูจะเกย์
มึงมึงมึงรับเดี๋ยวกูลุก
อืม
ตามนี้นะโอเคนะ
บาย
ไม่ไม่ทำให้มันรู้ทำให้มันรู้ไปแล้วว่าเราแก่ง โอ้ยเชี่ยกูปลาระบาด
อัพ เอ้ย
ได้ไอ้สัตว์
เออได้เหี้ยกับทางกู
อืม
มา
อืมอื
ใช้ทั้งสองทั้งมัน
ม ใจตั้งสองคำว่าใช่
รู้ไหมใครเลือก
มึงอะ
เออใช่ ใช้ทั้งสองทั้งมัน
มาแน่มึงอะเนี่ยก็มันเป็นมีดแต่กูใช้มีดนินจา
เออเหี้ย เล็ง เตรียมไม่มาวะ
โอ้ยเชี่ยกูแตก ด้านหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ย เมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหม
พร้อมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย